อันนี้คือลูกเต่าค่ะ ลูกเต่า หนุงหนุงบี้ฟรีสไตล์ก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวมาแวะเวียนนะคะ มากราบไหว้ ท่านพญาเต่างอยที่นี่ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญของหนุงบี้ฟรีสไตล์เลยล่ะค่ะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากมาขอพรเชิญเด้อ บรรยากาศตอนนี้สิ อ่าสิมีฝนแน่ เป็นอากาศเย็นๆ พัด นะคะ บรรยากาศ รอบๆ จ้ะ อันนี้คือทางด้านหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อ ที่เที่ยวอลังการมากเลย มีดอกไม้ธูปเทียน ไว้บูชาแล้วก็มาสักการะ ไหว้ท่าน พญาเต่างอยเนาะค่ะเนาะ